เราอะ เอ่อ เห็นนพกี้ส่งข้อความนี้มาเนาะ แล้วบอกว่าเนี่ยอยากเปิดหัวด้วยเรื่องนี้ ไม่มีหรอกนักรบ มีแต่นักเลงคีย์บอร์ด
เออ
ที่อยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยเป็นร้อยโล ทุกคน
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงมาก
อันนี้คือจริงที่
คือแบบ เราสื่อสารความรักชาติผ่านโซเชียลมีเดีย โดยบางทีเราลืมไปว่าคนที่จะได้รับผลกระทบจากการสู้รบและการปะทะจริงๆอ่ะ คือเขาอยู่แนวชายแดนเว้ย
อืม อืม
มึงอยู่นี่
เมื่อคืนน่ะ
กรุงเทพ
เมื่อคืนน่ะก่อนผมจะโพสต์อะผมมานั่งดูว่าเราอยู่ห่างจากช่องบกกี่โลค้นพบว่าเราอยู่ห่าง
อืม
อืม
จากช่องบกหกร้อยสี่สิบกิโลเมตร
อืม
อืม
เราอยู่ห่างจากตาเมืองธม สี่ถึงห้าร้อย กิโลเมตร
อืม
อืม
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาต้องการสิ่งที่คนเมืองอย่างเราหรือชนชั้นกลางที่โหยหาตารางมิลลิเมตรเดียวอย่างพวกเรา เขาต้องการสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าคำตอบคือไม่
อืม อืม
อืม
เขาก็รักชาติ เขาก็อยากให้ดินแดนที่เขาอยู่เป็นของไทย แต่
อืม
อืม
วิธีการที่เขาไม่อยากได้คือสงครามและความขัดแย้ง เขา
อืม
อืม
รักชาติแต่เขาต้องการขายของ เขาต้องการชายแดนที่เปิดและค้าขายกันได้อยู่
อืมใช่
อืม
เขาต้องการความอุ่นใจของกองทัพในฐานะผู้สนับสนุน แต่ไม่ใช่ในฐานะของคนที่ถือปืนไปยิงแล้วเกิดสงครามกันไปกันมาจนกระทั่งเขาทำมาหากินไม่ได้ ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ
อืม
อืม
จบได้สวยมากเธอ
จบได้สวยมาก
นายกนบมาแน่ นายกเท้งเหรอ
อืม
อย่าหวัง เออ
อืม
คือทำไมฝ่ายค้านไทยหลายคนจำนวนมากไม่ไปในนาราทีฟนี้ล่ะ
เออ
อืม
ทำตัวให้ บียอนไปกว่ารัฐบาล
เออ
ทำไม
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามว่าทำไมคุณไม่บียอนไปให้กว่าอุ๊งอิ๊ง
อืม
ไม่บียอนไปให้กว่าทักษิณ เสนอสิ่งที่ก้าวหน้ากว่าเพื่อ
อืม
เพื่อหาเสียงการเลือกตั้งรอบหน้าก็ได้
อืม
ว่าถ้าเราเป็น
เต็ม สิบให้เท่าไรครับทุกคน เต็ม สิบ ให้เท่าไรครับ เมื่อกี้ที่นพกี้พูดเมื่อกี้
<laughs>
ให้คะแนนกันหน่อยเร็ว
แต่ แต่ท่าทีของกัณวีร์ ท่าทีของเท้งณัฐพงษ์อะ
เออ
เรากลับรู้สึกว่าเหมือนเขา
เออ
เนี่ยพูดไปพูดมาเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
ต้องการ
เออ ๆ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
<laughs> เหมือนเขาเขาเขาต้องการ
เริ่มถอดเริ่มถอดทีละนิด
เอ่อ เนาะ
เออ
อืม
เขาต้องการดึงฐานเสียงของกลุ่มคนรักชาติ มาอยู่ที่เขา แล้วเหมือนประกาศตัวว่า เฮ้ย ถ้ามึงผิดหวัง หรือมึงอยากเลือกใหม่อ่ะ กูก็รักชาตินะเว้ย มองกูบ้าง
แล้ว
เธอ มันก็ดึงแฟนคลับเสื้อเหลืองฝ่ายพันธมิตรมาไงเธอ
มองกูนิดนึง
ผมอะ
เออ
ผมอะกลับรู้สึกว่าวันเนี้ยมิลลิรักชาติมากกว่าคนข้างชาติในประเทศ
โอ้โฮ
โอ้ เลิศ
เธอ ดูแบบนี้นะ
ถ้า
อยากเรียนมวยไทยเลยอะ
เออเลิศอะ
ถ้าจะชาตินิยมต้องชาตินิยมแบบนี้ครับ ไม่ชาตินิยม
เออ
เออ
แบบยุให้ลูกชาวบ้านไปตาย
เออ
เออ
เออ เออ ใช่ไหม
โอ้ ทำถึง โอ้โฮ
โอ้โฮ แล้วแบบยูธงชาติไทยไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถ้าคุณอยากชาตินิยม
เออ
อยากรักษา คัลเชอร์ ไทยในเวทีโลก แบบนี้ครับ
มวยไทย Fighter
มวยไทย ไฟเตอร์ ครับ ไม่ใช่ยุ
โอ้โฮ
เออ
ให้ ใครก็ไม่รู้ไปตายที่ชายแดน แล้วสนองความฟินของตัวเองว่าฉันได้เป็นคนรักชาติแล้ว
เออ
อันนั้นไม่ใช่วิธีทางที่ถูก
เออ เออ คือ คือการเอาบัวขาวไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันแบบ มันจึ้ง มันแบบสะพรึง มันแบบ
อืม
คือ
อืม
คือ
อืม
มันจะทำให้หลายคนแบบ
อืม
เฮ้ย ฉันอยากไปเรียนมวยไทยว่ะ
อืม
ฉันอยากจะไปแบบไปเข้าคลาสมวยไทยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออคือมัน
เนี่ย
เออ เออ
ดู เนี่ย
เออ
ดูอีกทีก็ขนลุก แล้วมิลลิพูดคำว่า
เออ
"ขอบคุณค่ะ" บนเวทีที่ แอล เอ
ใช่
เออ
ใช่
เออ
เนาะ
แล้ว แล้วแต่ละมัดกล้ามของบัวขาวเนี่ย เออแต่ละมัดเนื้อของบัวขาวเนี่ย
อืม
เราว่ามันมัน
อืม
มัน มันมี อิมแพ็ก มากที่มันจะทำให้แบบฝรั่งอะอยากมาแบบ อยากมา
อืม
อยากมาเรียนมวยไทยอะเธอมันแบบ
อืม อืม
มันไม่ต้องไปตะโกนเลยว่า เธอเรามีคอร์สมวยไทยนะ
อืม
เราแบบ
อืม
เราเปิด เอ่อ ศูนย์ที่นั่น ที่นี่ ที่นั่น
อืม
ที่โน่นเนาะ แต่เราเชื่อว่าการที่คน
อืม อือ อืม
อืม
เอ่อ ได้ไปดูคอนเสิร์ตเนี้ย แล้วเห็นบัวขาวเนี่ย
อืม
เขาจะไปสืบค้นเองว่า
อืม
ถ้าเขาอยากจะมีมัดกล้าม
อืม อืม
อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง
อืม
อยากจะแบบ อย่างเงี้ย เขาจะต้องทำยังไง
ทำยังไง?
แล้วไอ้กางเกงมวยไทยมันก็เป็นความตะโกนออกมาอะเออ
อืม
เธอ เลิศ
ผม
ทำถึง
ผมเรียกสิ่ง ผมเรียกสิ่งที่มิลลิทำว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยประเทศผ่านการโชว์วัฒนธรรม
เออ
เออ
โชว์
เออ
โชว์ไทยในเวทีโลก เนี่ย
อา
แล้วสิ่งเนี้ย
คือการปกป้องประเทศ
แล้วมันจะนำมาซึ่งความคลั่ง
จริง ๆ
ความคลั่งแบบมวยไทย ความคลั่งในแบบ
ใช่
อา
T-Pop อะไรอย่างเงี้ย เออ
มันต้องอย่างงี้ไง
มันหมดยุคหมดสมัยแล้วเนาะมึง
อืม
มา มา มาปั่นเรื่องแบบ
ที่มาแบบมานั่งแบบ หนึ่งตารางมิลลิเมตรอะไร
พิพาทชายแดนน่ะ เออ
อะไร แล้วยิ่งคนเคยทำงานองค์กรระหว่างประเทศ
ก้าวหน้ากี่โมง
มานั่งแบบตารางมิลลิเมตรเดียว อะไร ตลก
เออ Six Pack บัวขาวดึงดูดสุดค่ะ เนี่ยเธอ
ใช่ อันนี้แหละ ปกป้องอธิปไตยผ่าน Six Pack บัวขาวนี่แหละ
อืม ๆ อืมอืม
ใช่ เธอ เธอ เธอแบบเธอตอบโต้ได้แบบ
อืม
แบบทันสมัยมากแบบโดยที่ไม่ต้องมาบอกว่า
อืม
กูก็รักชาติไม่ต่างไปจากมึงนะ แต่มัน
อืม
มันคือการเอาไอเดีย เอา เอา เอาความเป็น เอาความสมัยใหม่มาตอบโต้อะ เออ เธอแบบมัน มันเจ็บมากเลยอะ
หรือ หรือคนอย่างวิวกุลวุฒิที่ได้แบดมินตันลำดับหนึ่งของโลก
อา
เออ
หรือคนอย่างโอปอที่ได้มิสเวิลด์
อา
อันเนี้ยผมว่าเขารักชาติ เขาอาจจะรักชาติกว่าพวกคุณที่คลั่งชาติด้วยซ้ำ
เออ เออ
เขาทำให้ตัวเองชนะบนเวทีระดับโลกขนาดนั้น แล้วประกาศว่ากูคือคนไทย กูคืออธิปไตยที่เป็นตัวบุคคล
อืม เออ แล้ว แล้ว แล้วความคลั่งไคล้เนี่ย มันจะตามมาโดยอัตโนมัตินะเธอ โดยที่ไม่ต้องสร้างความเกลียดชังอะ
โดย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องไปพูด อ่ะ ขออนุญาต โดยที่ไม่ต้องไปพูดเรื่อง เรื่องปักปันเขตแดน เรื่องปราสาทเก่าๆเป็นพันปี
อา เออ
เออเออ
เออ
ชาติคือ human
เออ
ใช่
เป็นหลัก ชาติคือเวลาเปิด
รักชาติ
ชาติคือเวลาเปิดพาสปอร์ต เวลาไปอยู่ตมต่างประเทศ
เออ
แล้วบอกว่า I am Thai กูเป็นคนไทยเว้ย
เออ
อา
เนี่ยคือชาติสำหรับผม
เออๆ เออ
และสำหรับหลายๆคน
อืม ๆ
ผมว่าเนี่ยคือชาติ
เออ
เออ
อา
เออ นพกี้หลัง ๆ มามีความรู้เยอะและพูดดี ไม่ส้มเกิน ไม่ต้องมาเป็นกลาง
อ๋อ ผมจำขี้ปากเขามาทั้งนั้นแหละครับ
<chuckles>
<laughs>
อืม
โอ๊ย พอ มีคนบอกว่าวันนี้นพกี้ นพกี้ขึ้นแล้ว
นะ
วันนี้นพกี้บวก สิบ เต็ม สิบ ให้หมื่น
เออ
ให้พัน วันนี้นพกี้ดีมาก
เออ
ดีที่ อย่าไปชมมันเยอะ อย่าไปชมมันเยอะ
ครับ
สุดยอดจริง
ว่า
ๆ นพกี้วันนี้
เออ
อืม
เออ
เนาะ